สวัสดีทุกๆคน ไตเกโฮ ตาเจียหาว Hello everyone.
ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ RO ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ 0811742480 ค่าส่ง 20 บาท โดยมีรายละเอียดของอะไหล่ ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้ รับแปลงเครื่องกรองน้ำธรรมดาให้เป็นเครื่องกรองน้ำ RO หนึ่งเดียวในโลก ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 1,700 บาท จะแปลงจากเครื่องกรองชุดนี้หรือเครื่องกรองชุดนี้ก็ได้ เป็นระบบ RO 1 ขั้นตอน 75 แกลลอนต่อวัน มีค่าดูแลรักษาต่ำ เป็นระบบอัตโนมัติ และมีระบบฟลัชวาล์วที่จะช่วยทำความสะอาดไส้กรองได้ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 116 แล้ว จิตป่าจับลัก วันนี้เราจะขึ้นหมวดใหม่คือหมวดของกีฬาและเครื่องดนตรี ทีนี้มาดูฟุตบอล ภาษาฮกเกี้ยน คากิ๋ว คานี่ก็แปลว่าขา กิ๋วก็คือบอล เพราะฉะนั้นก็คือบอลที่เตะด้วยขาก็คือฟุตบอล ตัวอย่างเช่น กัวโบซูกะ ทัดกิ๋ว อิงเว คาเอเทีย กัวก็เรา โบก็คือไม่ ซูกะ ชอบ โบซูกะก็คือไม่ชอบ ทัดก็คือเตะ กิ๋วก็คือบอล เพราะฉะนั้นทัดกิ๋วก็คือเตะบอล เพราะฉะนั้นการเตะบอลก็จะหมายถึงเตะฟุตบอล เพราะว่าบอลที่ใช้ขาเตะก็มีอยู่แค่อย่างเดียวก็คือฟุตบอล อิงเวยเพราะว่า คา ก็คือขา เอ เอ นี่ก็คือสามารถหรือจะ เทียก็คือเจ็บ กัวโบซูกะ ทัดกิ๋ว อิงเวย คาเอเทีย เราไม่ชอบเตะฟุตบอล เพราะว่าขาจะเจ็บ ภาษาจีนกลาง จูฉิว จูฉิว คำว่าจูนี่ก็แปลว่าเท้า ฉิวก็แปลว่าบอล ก็คือบอลที่เตะด้วยเท้าหรือเตะด้วยขา ภาษาอังกฤษฟุตบอล ทีนี้มาดูบาสเกตบอล ภาษาฮกเกี้ยน นากิ๋ว คำว่าหนาแปลว่าตะกร้า กิ๋ว ลูกบอล ก็คือ ลูกบอลตะกร้า ก็หมายถึงบาสเกตบอล ตัวอย่างเช่น บีกอกซีเตอิดเหงา พานากิ๋ว บีกอกก็คือสหรัฐอเมริกา ซีใช่เป็น เตอิดก็คือที่หนึ่ง เหงาเก่ง เตอิดเหงาก็คือเก่งเป็นที่หนึ่ง ผ้าก็คือเล่น จริงๆผ้ามันแปลว่าตี แต่ถ้าใช้กับบาสเกตบอลก็คือเล่น นากิ๋วบาสเกตบอล บีกอกซีเตอิดเหงาพานากิ๋ว สหรัฐอเมริกา เป็นแชมป์อันดับหนึ่งในการเล่นบาสเกตบอล ภาษาจีนกลางหลานฉิว หลานฉิว หลานแปลว่าตะกร้า ฉิวก็คือลูกบอล ก็คือบอลตะกร้าหรือบาสเกตบอล ภาษาอังกฤษบาสเกตบอล ทีนี้มาดูวอลเลย์บอล ภาษาฮกเกี้ยนไปกิ๋ว คำว่าไปนี่แปลว่าแถว กิ๋วก็คือบอล เพราะฉะนั้นไปกิ๋วก็คือบอลที่เล่นเป็นแถวๆ ก็คือบอลวอลเลย์บอล ตัวอย่างเช่น หลักเกหลัง ผ่าไปกิ๋ว เตอิดไปซาเก๋ เตยีไปซาเก๋ หลักเกหลังก็คือ ลักก็คือหก เก๋นี่มันเป็นจำนวนนับคน เกหลังก็คือคน หลักเกหลังก็คือหกคน ผ้าก็คือเล่น ตี ไปกิ๋วก็คือวอลเลย์บอล เตอิดก็คือที่หนึ่ง ไปก็คือแถว เตอิดไปก็คือแถวที่หนึ่ง ซาสาม เก๋คน เตยีที่สอง ไปแถว ซาก็คือสาม หลังก็คือคน หลักเกหลัง ผ้าไปกิ๋ว เตอิดไปซาเก๋ เตยีไปซาเก๋ 6 คน ใช้ 6 คนในการเล่นวอลเลย์บอล จะยืนแถวหน้าแถวที่1 3 คน และก็แถวที่2 3 คน ภาษาจีนกลางผายฉิว ผายฉิว ผายนี่ก็แปลว่าแถว ฉิวก็คือบอล ก็คือบอลแถว ก็คือวอลเลย์บอล ภาษาอังกฤษวอลเลย์บอล ทีนี้มาดูเทนนิส ภาษาฮกเกี้ยนบังกิ๋ว คำว่าบังนี่แปลว่าตะข่าย กิ๋วก็คือบอล ก็คือบอลตะข่ายหรือเทนนิส ตัวอย่างเช่นอัลกาลัส 4 กินหนี เตอิดเหงา ผ่าบังกิ๋ว อัลกาลัส ก็คืออัลกาลัส 4 ใช่เป็น กินหนีปีนี้ เตอิดที่1เหงาเก่ง เตอิดเหงาก็คือเก่งเป็นที่1 ผ่าตี เทนนิส บังกิวก็เทนนิส อัลกาลัส 4 กินหนี เตอิดเหงา ผ่าบังกิว อัลกาลัส เป็นแชมป์อันดับหนึ่งของปีนี้ ในการเล่นเทนนิส ภาษาจีนกลางหว่างฉิว หว่างฉิว คำว่าหว่างก็คือตะข่าย ฉิวก็คือลูกบอล ก็คือบอลตะข่ายหรือเทนนิส ภาษาอังกฤษเทนนิส ทีนี้มาดูแบดมินตัน ภาษาฮกเกี้ยนโกยเหมิงกิ๋ว โกยนี่แปลว่าไก่ เหมิงนี่แปลว่าขน กิ๋วแปลว่าบอล ลูกบอล โกยเหมิงกิ๋วก็คือลูกขนไก่ ก็คือลูกแบดมินตัน ตัวอย่างเช่นวัวซูกะผะโกยเหมิงกิ๋ว วัวก็เราซูกะชอบ ผะก็คือเล่นหรือตี โกยเหมิงกิ๋วก็คือลูกขนไก่หรือแบดมินตัน วัวซูกะผะโกยเหมิงกิ๋ว เราชอบเล่นแบดมินตัน ภาษาจีนกลางหยี่เหมาฉิว หยี่เหมาฉิว คำว่าหยี่นี่แปลว่านก เหมาแปลว่าขน ฉิวแปลว่าลูกบอล ก็แปลว่าลูกขนนก เราก็ไม่รู้ทำไมไม่เรียกว่าลูกขนไก่ ภาษาอังกฤษ badminton
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
เครื่องกรองน้ำ RO Sujiko 2 ขั้นตอนความเร็ว 75 แกลลอนต่อวัน ราคาเริ่มต้น 2,200 บาท ค่า EC หรือค่า Electrical Conductivity คือค่าความสามารถในการนำกระแสไฟฟ้าของสารเคมีต่างๆที่ละลายอยู่ในน้ำ น้ำยิ่งบริสุทธิ์ค่า EC ยิ่งต่ำ มาดูการวัดค่า EC ของน้ำ RO Sujiko 2 ขั้นตอนเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นๆ ดังนี้ น้ำ RO ของ Sujiko 2 ขั้นตอนคือ 2 ของตัวอย่างที่ 1 คือ 44 ตัวอย่างที่ 2 28 ตัวอย่างที่ 3 40 ตัวอย่างที่ 4 ไม่ได้เขียนว่าเป็นน้ำ RO น่าจะเป็นน้ำกรอง อยู่ที่ 429 สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ